สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคาร ที่9เดือนกันยายน พุทธศักราช2568ครับ ครูมวลชน ที่นำพาพี่น้องมา <laughs> งัวย่านงัวที่บ้านนี่ <laughs> ครูมวลชนที่นำพาพี่น้องมาเบิ่งแบบไปเบิ่งราคางัวนำกันครับบ้านนี้ตอนนี้อยู่โซนงัวอยู่ครับ ฝนตกดิน เอาทางไหนมาลงโป้งเป้งทางไหนอีกบ้านนี้ โอ้อันตรายดีครับมาตลาดงัว ต้องได้ระมัดระวัง เอาพี่น้องชมบรรยากาศไปก่อนครับ ตอนนี้บัทันนิ่งมันอยู่ไกลหมองเอางัวลงโพด จืนครับจืดจืด เบิ่งเอาจืด เอา กำลังหาหมองไปครับ <laughs> ไปครับขายแล้วบ่ จักบาทละ อ๋อ อย่าไปก่อนครับลงตึงตั้งโพด ยางยากครับ
หาว่าไปเลี้ยงบ่ นี่ลูกแม่พ่อ หัวหลุนพ่อลูกกับหัวหลุน
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ว่าจะเอา15,000
15,000เนี่ย
ครับแม่ลูก
โอ้แม่ลูก15,000พี่น้องเบิ่งเอาเถอะ สูง140เป็นแม่มัน
ตอนนี้ด่วนนะครับ
15,000ครับ โอ้มันแต่ระวังงัวครับ 15,000 บาทลูกกับลูกแม่ เอาเบิ่งเอาครับ15,000ต่อรองได้เนาะหลานเนาะ
ฮะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
061
061
709
709
2079ครับ
2079มันหมาแล้วล่ะแต่ขายดัก แต่เงินเมียบ้านเฮา <laughs> ไปดอกเราลูก
ครับ เท่าไหร่
ตัวน้อย6500
แม่ลูกคู่เดียวไหมครับนี่
หมื่นไหนทิศ จะว่าสองไหนหมื่น บ่แล้วลบหมดเขาให้ บ่ ลบหมดเพิ่นให้ เอา6,000บ่ได้บ่
เอา โอ้ คุณลุงจะเอาตัวละจักบาทก่อนนี่
เดี๋ยวตัวละหมื่น กว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้17,000
ตัวนั้นเด้
ตัวนี้16,000เพิ่นว่ามันน้อยกว่า
17,000กับ16,000ครับ
เออ งวด40,000ได้แต่
แม่น โครงสร้างใหญ่สูง140บวก ต่อรองได้เนาะพ่อลุง
ได้ครับ
เอาไผมักนำฝากเบอร์โทรพี่น้องเนี่ย
092
092
753
753
3315
3315มันหมานนะครับเด้อ
ครับ
สวัสดีคุณอา ใหญ่
นั่นสายเนื้อแล้วครับตัวนี้
สายเนื้อ โอ้ เวียดให้ไปเวียดอ่ะ
เวียดให้20,000ครับ ขายบ่ได้
ขายบ่ทันได้กับบ่ทันขายแล้วเฮา เอาจักบาทอันพ่อลุงนี่
ขายแล้วครับ
ขายจักบาท
โอ้โหครับโจ้ยเพื่อนซื้อ
ที่โอ้ แฟนซีครับ แม่ลูกแดงๆ ห้องอาบ่
แม่นครับ
เอาจักบาทอานี่
39,000
39,000ลูกก็ลูกแม่ แม่ท้องว่างวะ คือผสม
รอบแล้ว
39,000 บาทครับ แม่มันสูง140บวกลูกก็งามอยู่ครับ ต่อรองได้อีก อันนี้ขายที่อานั่น ฉีด เอาไผมักนำฝากเบอร์โทรเพิ่นได้อา
097
097
061
061
9 7 ตัวละ 09706
ครับก็นำเรียนไปยังสไปเดอร์แมนนะครับ สไปเดอร์แมนที่หอยที่โหนที่รับรถ
เอาไอ้มังนั่งกับสีจะจัดอยู่
สไปเดอร์แมนทั้งหลายขอความกรุณาให้ยางเอาซะมือนี่อย่าไปหอยไปโหนนะครับ หากได้ยินแล้วลงมาเด้อครับเด้อลงมาเด้อ เงินตกรถตกล่าข้าเจ้ามันบ่มวนนะครับ หากได้ยินแล้วสไปเดอร์แมนทั้งหลาย ขอความกรุณาให้ลงมานะครับมาซื้อมาขายกันในสนาม
ฝนกำลังรินครับ
ถนนนะครับ เพราะทางตลาดของเราบริษัทสัมปทานถนนไว้เป็นสถานที่ให้มาซื้อขายกัน หากได้ยินแล้วเคลื่อนเข้ามาทางให้ด่วนนะครับด่วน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 สไปเดอร์แมนกับลงมา อย่าปีนอย่าไปครับมันอันตรายตกลงมาหัวล่างข้างแตกเลือดไหลพอดี
ไปลูกไปไปนะ อ้าวอย่างขี้ตมครับขี้ตมจังหยาดวัว ไปลูกไปให้พ่อไปนะ
อยู่หมองนี้นี่แม่ มันไปถึงคุณ
1/1 ตรงแล้วของไทย ของไทย
หัวใหญ่ขายตัวเอา
1/1
ขาย
4,000 4,000 ขาย 7,900.
เขาว่าต้องเขาว่า
เขาว่าบ่มาขายสิงัวคือสิมีได้เขาว่า
ฟังแต่เขาว่า
มันสิได้ขายเดี๋ยวเอาแต่เขาว่าเขาว่าอยู่
เขาว่าอยู่นี่
เออ
เขาว่า
โอ้ ย่างก็ย่างยากพี่น้องเอ้ย ขายเบิดแล้ววะ เอาเจ้าบาทละอานี่
เท่าไหร่ไง
เนี่ย
14,000
14,000ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่23,000ครับ
23,000
รอเลยนี่รอ
รอ 14,000 23,000เออเป็นหยังอ่ะ
ไอ้หัวใหญ่กับมือคือกันโอ้เราบอกล่ะ
ไม่อย่าไป โอ้ ต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์
065
ว่า
3288041
อ่ะมันครับ ขึ้นมายืนจักคู่ เอาเท่าไหร่ครับอันพ่อลุงนี่ อยากเท่าไหร่นี่23 23 23 23แม่สาวบ่นี่ไม่แยกลูก 23,000กับสูง140บวก ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
ฝากเบอร์
098
ว่า
972 6172ครับ
เอามันมาเด้ออาเด้อ
ครับผม
ไปลูกไป ลูกว่าได้จักเดือนแล้วนี่
ลูกเขาก็ได้3 อาทิตย์ครับ
โอ้ผู้แม่
ลูกผู้ครับ
ครบเนี่ยจักบาทอ่ะ
โคมนี่อยากได้23,500ครับ
23,500โอ้ลูกมันงามมันแดงที่ครึ่งอยู่ แม่มันสูง140บวก ต่อรองได้อีก เอาไผมักน้ำครับลูกสีแดงจัดๆฝากเบอร์พี่น้องได้อ่ะ
0981264122
เอามันหมาด่าเด้อ
ครับขอบคุณครับ
แต่ก็ลูกให้พ่อไปเนี่ย พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ ผสมได้แล้วบ่อา เปิดจักบาท
49,500
49,500 สูง 150 ไปนอน เอา เอา เบิ่งครับ พ่อพันธุ์ 49,500 เอา เอา ไผมักสายพ่อพันธุ์ครับ ฝากเบอร์โทรได้ล่ะ
096 602 4054 ครับ
เอา มันมาได้ล่ะเด้อ เอา สายพ่อพันธุ์ครับ ผสมมาตรฐานแล้ว
เห็นมันมินบ่
มินอยู่พุ่นน่ะ กลางสนามได้ยี่
นี่แหละครับ บรรยากาศตลาดนัดเชียงหวาง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับ ยามมื้อเช้าฝนตกริน จื้นกะจื้น งัวควายกะหลายอยู่ครับ เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สำบายดี